สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้mom Mai lifestyle Thai-UK กำลังจะเตรียมเครื่องปรุงในการทำผัดไทยค่ะทุกคน ผัดไทยกุ้งเนาะ แต่ว่าอันนี้คุณแม่ก็จะตำถั่วลิสงก่อนนะคะ คุณแม่ก็ใช้ถั่วลิสง เอ่อ ถั่วลิสงอบเกลือเนาะนะคะ รสชาติเขาก็จะอร่อยเนาะ เค็มๆอะค่ะ ก็ เอ่อ คุณแม่ชอบ ชอบใช้ถั่วนะคะ อันนี้นะคะ ก็ตำถั่วนะคะ จนละเอียดนะคะ คุณแม่จะชอบ เอ่อ เขาเรียกไง คือชอบใช้เครื่องปรุงแบบ สดๆอะทุกคนนะคะ แต่จริงๆถั่วเนาะ เราก็ต้องตำเองอยู่แล้วเนาะ นะคะ ก็ตำจนละเอียดแบบนี้เนาะทุกคนนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ตำจนละเอียดแล้วก็เอาไปใส่ใน เนี่ย เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณแม่โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่า อ่า วันก่อนเนี่ย พอดีไปร้านจีนมาแล้ว แล้วก็ไปได้ อ่า อะไรอะ กุ้ยช่ายมาด้วยนะคะ ปกติเนี่ยคุณแม่ทำผัดไทยเนี่ย ไม่เคยได้ใส่กุ้ยช่ายเลยนะทุกคน เนี่ยมาอยู่สี่ปีกว่าจะห้าปีเนี่ย ไม่เคยใส่กุ้ยช่าย ไม่เคยใส่ เอิ่ม อะไรอะ เอิ่ม ทอฟูอะค่ะ เอิ่ม อะไรนะ เอ่อ <laughs> คุณแม่ลืมทุกคน เขาเรียกอะไรอะ เต้าหู้นะคะ เออ ไม่ได้กระแดะนะทุกคน มันลืมจริงๆนะคะ เนาะ ไม่เคยใส่เต้าหู้เลย ปกติจะใส่เต้าหู้ปลานะคะ อันนี้เส้นคุณแม่แช่แล้วนะคะ ก็ใส่เส้นจันทร์ เส้นเล็กเส้นจันทร์นะคะ แล้วก็กุ้งสดนะทุกคน กุ้งสดจริงๆไม่ได้สดหรอกค่ะทุกคน กุ้ง อ่า มันเป็นกุ้งขาวแช่แข็งนั่นแหละค่ะ แล้วก็มา defrost มาแกะเปลือก แล้วก็ผ่าหลังออกนะคะ แล้วก็ผ่า ผ่ามะนาวเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็พริกผงนะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เล่าถึง เอ่อ กุ้ยช่ายเนาะ ได้กุ้ยช่ายมา แล้วก็ได้ เอิ่ม อะไรอะ เอ่อ เต้าหู้ใช่ไหมคะ เต้าหู้ เอ่อ ปกติจะใส่เต้าหู้ปลาเนาะ แต่วันนี้ได้เต้าหู้ของจริงนะคะ ที่เขาเต้าหู้ของถั่วเหลืองอะ ที่แบบที่ร้านผัดไทยเขาใช้กันนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ใส่ เอ่อ ผักกาดหวานด้วยนะคะ เป็นของดีเมืองสุรินทร์เนาะ จริงๆผักกาดหวานเนี่ย อ่า ซื้อมาตั้งแต่รอบที่กลับไทยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังทานไม่หมดนะ ก็เลยปกติเนี่ยทำผัดไทยเนี่ยคุณแม่ทำประจำนะคะ อันนี้คุยกับสามีนะคะ ทำกับข้าวไปด้วยเนี่ยก็ เอิ่ม ทำผัดไทยไปด้วย คุยกับสามีไปด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยเนาะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ แล้วก็อันนี้คุณแม่จะใส่กุ้งนี้ด้วยนะทุกคน ทุกคนคุณแม่จะบอกว่าไอเนี้ยเขาเรียกว่ากุ้ง last prawn คืออีช้อยงงมาก มัน มัน last ตรงไหน เนี่ย เออ last prawn แต่ตัวมัน คุณแม่จะบอกว่ามันตัวเล็กมากทุกคน แล้วมันเป็นกุ้งแบบ มัน มันกุ้งแช่แข็งอะเนาะ มาจากไอซูเปอร์มาร์เก็ตของ ของฝรั่งเนี่ยค่ะ เนาะ นะคะ แต่ไอตัวกุ้งที่คุณแม่โชว์ไปเมื่อตะกี้เนี่ย ที่เป็นกุ้งขาวตัวใหญ่นั้นจากร้านจีนนะทุกคนนะคะ อันนี้ก็กำลังจะผัดนะคะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันไปประมาณ เอ่อ หนึ่งทัพพี หนึ่ง เอ่อ wooden spoon เนาะ นะคะ อืม vegetable oil and then I use this one Thai sauce um PadThai sauce PadThai ซอสของยี่ห้อเนี่ยที่คุณแม่โชว์เมื่อกี้นะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะนะคะบางคนเนี่ยบางทีถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะทำผัดซอสผัดไทยเองเนาะทุกคนแต่คุณแม่ก็เนี่ยง่ายๆเลยจ้ะนะคะ เออชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะจะเอาอะไรมากมายนะคะแต่วันนี้ยอมรับเลยว่าเครื่องปรุงเนี่ยค่อนข้างเป๊ะเวอร์จริงๆนะคะเพราะว่า สองสาม อย่างเนี่ยที่ไม่เคยได้ใส่เลยเนี่ยก็ได้ใส่นะคะได้ใช้ นะคะปกติไม่เคยซื้อมาใส่เลยนะกุ้ยช่ายเนี่ยเห็นนะคะตามร้านจีนแต่ว่าไม่เคยซื้อมา อันนี้คุณแม่ก็พอน้ำมันร้อนเนี่ยคุณแม่ก็จะใส่หอมหยาเอ่อไม่เอ่ออะไรอะ ชาลอตอะทุกคนอ่าหอมแดงนะคะ ประมาณหอมแดงของที่เนี่ยมันจะค่อนข้างหัวใหญ่ๆนิดนึงเนาะมันก็ใช้ประมาณสามหัวค่ะ วันนี้ก็ผัดจนกว่าหอมแดงเขาจะ ส่งกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองเนาะทุกคน นะคะ คือจริงๆผัดไทยเนี่ยคุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ทำทานประจำค่ะทุกคนแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะส่วนมากก็จะลงภาพอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเอามาลงแบบว่าทำเป็นคลิปอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่มีเวลาด้วยค่ะทุกคนแล้วก็อย่างวันนี้ค่ะจริงๆเอ่อจริงๆเอ่อเขาเรียกไง คือเสียงเนี่ยที่คุณแม่มาพากย์อย่างเงี้ยเพราะว่าเสียงเอ่อ เสียงดังเนาะเพราะลูกดูการ์ตูนนะคะสามีก็ดูฟุตบอลนะคะ เออนั่นแหละค่ะคุณแม่ก็แล้วก็เสียงฮูดด้วยอะไรด้วยนะคะเมื่อกี้ใส่อันนี้ลงไปนะคะทุกคน พอหอม หอมแดงเนี่ยเขาเริ่มจะเหลืองแล้วคุณแม่ก็จะใส่ไอ้ กุ้งเนี่ยอีละตัว large prawn เนี่ยค่ะทุกคน <laughs> small prawn I think it's small prawn it's not large prawn <laughs> อืม มันอืมก็เลยคุณแม่ก็จะบรรยายภาษาอังกฤษแบบว่า เขาเรียกไง เอ่อ basic English ไปด้วยเนาะทุกคน basic English ไปด้วยแล้วก็ภาษาไทยไปด้วยนะอาจจะมีภาษาเขมรปนด้วยเนาะเออเขมรเสรนนะเกิด เอออันนี้นะยึงกระดะอืม เสดย ผัดกระติมกระหอมเนาะไอเวียลืงเฮ้ยยึงก็จะดะเนี่ย อัน เสดยไตรกองนะไตรกรองแช่แข็งนะ เออแอดกุ้งอ่ะ <laughs> แอดกุ้งอ่ะแช่แข็งลงไปเนาะทุกคนเออแอดกุ้งแช่แข็งลงไปใส่กุ้งแช่แข็งลงไปผัดจนกว่ามันจะ เอ่อ defrost เนาะ เออสุกหรือไม่สุกอันนี้คุณแม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ชิมดูนะแต่ว่าจนกว่ากุ้งเขาจะละลายน้ำแข็งหมดนะคะทุกคน นะคะ แล้วคุณแม่ก็ถึงจะใส่ไอตัวเครื่องปรุงเนี่ยสองสองชนิดนะคะไปก่อนนะคุณแม่ยังไม่ใส่กุ้ยช่ายนะคะคุณแม่จะใส่ เต้าหู้เต้าหู้ก่อนนะคะใส่เต้าหู้แล้วก็ใส่ผักกาดหวานนะคะ ที่ซอยไว้นะคะผักกาดหวานนี่อีกชื่อนึงก็คือหัวไชโป๊นะทุกคนหัวไชโป๊หวานนะคะคุณแม่จะบอกว่าผักกาดหวานของเมืองสุรินทร์นี่ เป็นของดีเมืองสุรินทร์นะทุกคนอร่อยมากๆไม่ว่าเราจะเอามาทำเมนูอะไรเนี่ยก็อร่อยนะคะใส่ในผัดไทยนะคะเช็คสภาพหน้านิดนึงจ้า เออทำอาหารคุณแม่ก็เช็คนะคะสภาพหน้าวันนี้คุณแม่จะบอกว่าแต่งหน้านะทุกคนนะคะแต่งหน้าด้วยนะทุกคน เออ นะคะ อันนี้คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ทำสองคลิปนะคะวันนี้เนี่ยถ้าวันไหนว่างๆคุณแม่ก็จะได้อัดคลิปคลิปสองคลิปอะไรเงี้ยมาเมื่อเมื่อเช้าก็ทำ อะไรอะ หอยแครงเนาะหอยเออไม่ใช่หอยแครงหอยแมงภู่เนาะนะคะก็โหลดไปแล้วนะคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะหอยแมงภู่ที่มาจาก คอนวีเนาะมาจากประเทศเวลส์นะไปต่างประเทศมาในช่วงอ่ะอีสเตอร์ที่ผ่านมานะคะวันหยุดอีสเตอร์ เออแต่ก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะจ๊ะเพราะว่าทำไมคะเวลส์เป็นส่วนหนึ่งของอ่าสหราชอาณาจักรนะคะ เออเวลส์เป็นส่วนหนึ่งของ ยู เค นะทุกคนนะคะ ก็อันนี้ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะพอไอตัวกุ้งน้อยกับเครื่องปรุงของเราเนี่ยมันเริ่มจะแบบว่าหอมๆแล้วอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะใส่ ส่งกลิ่นหอมเริ่มสุกแล้ว หอมมากเลยค่ะทุกคน คุณแม่ก็ใส่กุ้งลงไปนะคะใส่กุ้ง กุ้งขาวที่คุณแม่ผ่าหลังแล้วเอา เอาเอ่อแกะเปลือกออกเนาะแต่คุณแม่ไม่เอาหัวออกนะทุกคนคุณแม่อยากให้มันมีความแบบว่ามี texture นิดนึงอะเนาะทุกคนอ่าอันนี้ก็ใส่ซอสผัดไทยลงไปเลยจ้าเท่าไหร่แล้วสามนะคะ สามช้อน wooden spoon four โอ้ four or five อืม นะคะ ลืมแล้วเออคุณแม่เออฉันก็นับเลขไม่ถูกแล้วนะจ๊ะอืม อ่าแล้วก็ใส่เส้นลงไปอันนี้เส้นคุณแม่แช่แล้วนะคะเส้นเล็กเส้นจันทร์นะคะ ของบ้านเรานะคะแช่อ่าประมาณคุณแม่จำไม่ได้ประมาณ เอ่อพอดีคุณแม่ยุ่งๆอะเนาะคุณแม่ก็อาจจะแช่นานนิดนึงประมาณยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย นะคะเส้นมันก็จะจะนิ่มอะเนาะแล้วก็เรามาผัดก็ไม่ได้ใช้เวลาในการผัดนานนะทุกคน นะคะ ก็ผัดลงไปวันนี้ใช้เส้นแบบเส้นเยอะนะคะเต็มกระทะเลยค่ะทุกคน เต็มกระทะแบบประหนึ่งว่าทานกันทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะเออ นะคะ ผัดไปจ้ะ ผัดไปเรื่อยคุณแม่จะใส่ทีละน้อยๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะถ้าใส่ไปทีเดียวกลัวมันจะล้นกระทะนะคะ จริงๆกระทะใบนี้ก็ใหญ่แหละแต่ว่าเส้นมันเยอะเนาะแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เยอะด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกุ้งอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเต็มกระทะนะคะก็เลยต้อง ทยอยทยอยค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆผัด ก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มาโชว์ไลฟ์สไตล์นะทุกคนนะคะ ช่องของคุณแม่ก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ จะมาบอก ingredient หรือว่ามาบอกส่วนประกอบส่วนผสมของการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย อัตราส่วนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะทุกคน คือคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่จะบอกว่าสำหรับคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารนี่มันเป็นอะไรที่ แล้วโดยเฉพาะคนที่มีแบบบรรยายภาษาอังกฤษหรือว่า เอิ่ม เขาเรียกไง ด้วยเนี่ย คือคุณแม่จะบอกว่ามัน มัน มันลำบากนะ เออ คือถ้าคนที่ทำ YouTube เนี่ยก็จะรู้อะเนาะว่า ว่าแต่ละคลิปที่ได้มาเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะ นอกจากคลิปที่ถ่าย ถ่ายถ่ายแล้วก็ส่งๆ แล้วก็โหลดๆเลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะง่ายอยู่นะทุกคนนะคะ แต่จะ จะทำให้แบบมีคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะทุกคน นะคะ โอเค อย่างอันเนี้ยพอคุณแม่ผัดเส้นใส่เส้นลงไปหมดแล้ว เส้นเขาเริ่มจะยุบและนิ่มแล้วเนี่ย เอ่อ คุณแม่ก็จะใส่ เอ่อ ถั่วงอกลงไป ถั่วงอกเนี่ยมันก็จะเละๆนิดนึง เพราะว่าถั่วงอกอันนี้เนี่ยเป็น เอ่อ คุณแม่แช่แข็งเนาะ แช่แข็งไว้ เพราะบางทีเนี่ยเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราไปเจอของที่แบบว่าเขาลดราคา ของหมดอายุวันนี้พรุ่งนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะลดราคาใช่ไหมคะ แต่ของในห้างเนี่ยมันก็ยังดีอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้ในวัตถุดิบอันนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราก็ในวันนั้นที่เราซื้อมาเนาะ เราก็จะเอาคุณแม่ก็จะเอาไปไปเอามาล้างเนาะ ล้างก่อนแล้วก็ เอ่อ บางทีก็แบ่งเป็นถุงๆเนาะ แบ่งเป็นแบบมิล แบ่งเป็นเหมือน พอเหมือนเราทำกับข้าวแต่ละมื้ออะเนาะทุกคน แล้วก็แช่ แช่ฟิตไว้นะคะ อย่างวันไหนที่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย หรือผัดไทยเนี่ย เราก็เอา เอาออกมาใช้นะคะ โดยเราไม่ต้อง defrost ก่อนเนาะ เราใส่แบบทั้ง ทั้งอย่างนั้นเลย อันเนี้ยนะคะ ก็พอใส่ถั่วงอกลงไป ถั่วงอกเขาผัดถั่วงอกไปแป๊บหนึ่งเนี่ย คุณแม่ก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ก็ใส่ไข่สามฟองนะทุกคน ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำเยอะอย่างวันนี้คุณแม่ผัดแบบเต็มกระทะ คุณแม่ก็ ใส่ไข่สามฟองเนาะทุกคนนะคะ ถ้าวันไหนทำน้อยๆก็อาจจะแค่สองฟอง ฟองเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากเวลาคุณแม่ทำอาหารไทยหรือทำกับข้าวทีหนึ่งเนี่ย ก็จะทำทีละเยอะๆเนาะ แบบเหมือนประมาณทำเต็มหม้อไปเลยอะค่ะ เพราะว่า แบบมันเหมือนมันเสียเวลา เราจะต้องมาเสียเวลาเตรียมของ แล้วก็ล้างกระทะล้างหม้อ แล้วก็อยากจะทำให้มันคุ้มอะเนาะทุกคน แล้วก็ถ้าเราทานไม่หมดเนี่ย เราก็ไว้ทานได้ สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ย หรือบางเมนูเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นพวกแกงพวกอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ ก็จะแบบใส่ทัปเปอร์แวร์ แล้วก็ freeze ไว้อะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่วันไหนที่เป็นเวลาที่เรา วัน เอ่อ ระหว่างสัปดาห์นะคะ แล้วก็เรายุ่งเนาะ เรา เราเลิกงานมาเราเหนื่อยๆเนี่ย เราก็ เหมือนเราก็เตรียมไว้ สมมุติว่าถ้าเราจะทาน อะไรพรุ่งนี้เนี่ย เราก็ออกมาไว้คืนหนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็จะ defrost นะคะ เราก็ไม่ต้องมาทำอาหารบ่อยๆอะเนาะ ค่ะ ก็เนาะเชื่อว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแม่บ้านต่างแดนหรือคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะจะเนาะก็จะเข้าใจอะค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะผัดผัดแล้วก็พอเขาสุกนะทุกคนพอเราเอ่ออะไรไข่เริ่มจะ อันนี้เทคจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ผัดน้อยเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ให้เราใส่เอ่ออะไรอะใส่ไข่แบบเหมือนเขาทำในตามร้านร้านผัดไทยอะเนาะกระทะเขากว้างเนี่ยเขาก็จะเวลาเขาผัดมันก็จะดูน่าทานกว่าเนาะนะคะแต่ของเราเนี่ยก็ก็ผัดผัดได้ทานขนาดนี้ก็ก็บุญแล้วอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็ใส่พอก็สุกแล้วคุณแม่ก็จะใส่กุ้ยช่ายลงไปเนาะทุกคน อย่างที่บอกวันนี้คือเครื่องครบมากเป๊ะเวอร์นะคะ แล้วรสชาติก็แบบเป๊ะเวอร์นะคะ แล้วคุณแม่จะบอกว่าตอนแรกคุณแม่ใส่ซอสผัดไทยเนี่ยใส่ไปแค่สี่หรือห้าช้อน จริงๆคุณแม่ add เพิ่มนะทุกคน แต่คลิปนี้เนี่ยมันยาวประมาณจริงๆ original ของเขาเนี่ยยี่สิบนาทียี่สิบกว่านะ แต่คุณแม่ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีคุณแม่ก็ตัดไปนิดนึง เพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันคุณแม่รู้สึกว่ามันยาวเนาะนะคะ ก็เลยก็เลยตัดตัดทิ้งไปบ้างนะคะ จริงๆคุณแม่ทำคลิปไม่ค่อยแบบมาชิมกันค่ะทุกคน คุณแม่จะบอกกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากเป๊ะเวอร์นะคะ วันนี้ทำผัดไทยได้เป๊ะเวอร์มาก คุณแม่ก็ชมตัวเองไปเรื่อยจ้ะ ชมไปจ้ะ เนาะคือการทำกับข้าวเนี่ยเราต้องใส่ใจเนาะ แล้วก็มีความสุขไปกับมันเนาะ เนาะ When you cooking you put your mind on your your food that you cooking and you choose the best uh, you choose the best um, ingredient you choose the quality ingredient the best ingredient and um, you created your dish and um, um, you put your mind on uh, what you're doing and then your food will be lovely. นี่อีช้อยก็ชมตัวเองไปเรื่อยจ้านะคะก็เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะเตรียมจานนะคะทุกคนค่ะ เตรียมจานเอ่อจริงๆคุณแม่ก็จะเนาะสำหรับสามคนเนาะพ่อแม่ลูกนะคะแต่แฮร์รี่เขาเขาไม่ทานนะวันนี้คุณแม่ตักให้เขาเขาก็ไม่ทานนะคะ ก็เลยเอ่อทานกันสองคนกับสามีนะคะ แล้วก็นะคะกุ้งสามสี่ตัวก็จัดจาน คุณแม่ก็ไม่ได้จัดจานอะไรเน้นความสวยงามอะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็แบบทำทานกันเองแล้วก็ไม่ได้เน้นแบบว่า ความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ อันนี้ก็ตักใส่แล้วก็มา มีมะนาวเนาะ มีมะนาวใส่หั่นเป็น เป็นชิ้นๆไว้แล้วเนี่ยก็มามาจัดแล้วก็ อืม ใส่คุณแม่จะเวลาเราตักเนี่ยเราก็จะได้เส้นมาเยอะนะทุกคนนะคะคุณแม่ก็จะตักพวกเครื่องเครื่องของเขาเนี่ยใส่ on top เนาะแล้วก็ตก ตกแต่งจานไม่ได้ตกแต่งหรอกทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ มะนาวไว้ให้สามีบีบเนาะแล้วก็ ถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงตำ ถั่วลิสงตำแล้วก็ อะไรอะพริกพริกผงนะคะ นี่แทนแทนแทนน่าทานไหมคะทุกคน น่าทานมากๆจริงๆคุณแม่ก็ลืมเนาะลืมที่จะเอากุ้ยช่ายเนี่ยจริงๆกุ้ยช่ายเหลือเยอะมากนะคะก็ตอนนี้ก็เอาแช่ฟรีซไว้แล้วแหละค่ะทุกคนแต่จริงๆถ้าเอามา มามาจัดจานเนาะมันก็จะสวยน่าทานเนาะทุกคน เนี่ยค่ะก็พร้อมเสิร์ฟจ้า ready to serve PadThai ready to serve and the next one this is for me อืม กุ้งสองสามตัวกุ้งใหญ่นะคะ คือคุณแม่ชอบเวลาทำกับข้าวเนี่ยชอบใส่เครื่องอะไรเยอะๆเนาะเวลาเวลาเราทานเนี่ยมันจะเข้มข้นนะทุกคน นะคะ เข้มข้นอ่ะ ใส่ ถั่วลงไป นะคะแล้วก็จานนี้ก็ของคุณแม่นะคะทุกคน ใส่มะนาวซี่หนึ่ง ถั่วนะคะ ถั่วลิสงตำ แล้วก็ พริกผงนิดนึง นี่น่าทานไหมคะทุกคนขากุ้งตัวใหญ่ๆเลยจริงๆคุณแม่ก็มี กุ้ยช่ายสดเหลือเยอะมากๆนะคะก็เอาไปแช่แข็งนะคะก็ไม่ได้เอามามาแต่งจานนะถ้าแต่งจานอีกนิดนึงเนี่ยจะน่าทานมากๆนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวทานผัดไทยก่อนแล้วค่ะแล้วกันนะคะทุกคนค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย